อะไร สวัสดีครับพากำลังจะโอคนงามคนงามคือเก่าพี่น้องครับพี่น้องจะโอแซ่บนัว ทานข้าวเช้ายังครับ น้องโจก็กินข้าวพี่น้องครับ ก็เมื่อคืนทำก๋วยเตี๋ยวกินพี่น้อง เสร็จมันเหลือน้ำซุปเหลือซอสเด็กกินคือเก่า <laughs> ขออยากยับกล้องแป๊บนึงนะครับพี่น้องครับ กล้องอยู่ใส่กล้องก็อยู่ฝั่งนี้ <laughs> กินข้าวกันยังนอกพี่น้องครับกินข้าวกันยัง กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้น้องโจโอแน่นะครับเด้อ น้องโจโอแซ่บนัวฝาก ฝากในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมแน่ครับพี่น้องครับ หนูมองไม่เห็นกล้องจะลองกล้องหนูอยู่ไหนพี่น้อง <laughs> เคยพ่วงกับกล้องพี่น้องคะ ทานก๋วยเตี๋ยวกันน้ำกันพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวเด้อ กินข้าวเด้อค่ะ น้องจะโอเอิร์ดแล้วเด้อ เออกินข้าวเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวจะว่าน้องจะโอไม่ไม่เอิร์ดกินข้าวเลย กินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องนะ เพียแซ่บหลาย มาเด้อ น้องจอยเป็นคนที่ว่ามักกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องคะชอบกินก๋วยเตี๋ยว ตัวที่สาม คือเพิ่งไปเห็นกล่องพี่น้องคะพาไปว่าไลฟ์สดเป็นแนวนอนเนาะพี่น้องโอ้โหไผเป็นเป็นด้วยข่อยบ่ <laughs> ปกติเวลา เอ่อไลฟ์ไลฟ์แนวตั้งแบบพี่น้องคะแล้วกล่องมันอยู่ข้างเทิงเนาะแล้วทีนี้ก็ก็บ่รู้ว่าเอ๊ะตกลงกล่องมันอยู่หม้องใดแล้วเราจะเบิ่งเบิ่ง <laughs> เบิ่งกล่องจั่งใดพี่น้องคะแล้วทีนี้ก็คือแบบคนตาเหล่เอ๊ะกล่องอยู่ไสวะ <laughs> เป็นบ่พี่น้อง หนูเริ่มอิ่มแล้ว ครับพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคน สำหรับไผที่ยังบ่ผ่านการสร้างรายได้หรือว่าไผที่กำลังเปิดช่องใหม่ ก็คือกับน้องจ๊ะโอ๋เด้อพี่น้องขาก็คือพวกเราต้อง อดทนพี่น้องขาอดทนพยายามและมีความสม่ำเสมอพี่น้องขา น้องจ๊ะโอ๋คิดเลยว่าทุกคนนะครับก็สามารถสร้างรายได้จากเอ่อ YouTube คือกันพี่น้องขา คนอื่นพี่น้องเพิ่นมีสองมือสองแขนสองขาพี่น้องขาเพิ่นยังเฮ็ดได้พี่น้องขาแต่ว่ามันมันต้องใช้เวลาเนาะพี่น้องขาเพราะพวกเราบ่แม่นคนดีคนเด่นคนดังพี่น้องขาที่ว่าจะเปิดปุ๊บอ้าวมีผู้ติดตามมียอดวิวยอดไลก์มี Subscribe หลายแบบปุ๊บปั๊บพี่น้องขา พวกเราเป็นแค่คนเอ่อตาสีตาสาพี่น้องขาเป็นแค่ตาสีตาสาพวกเราก็ต้องแบบต้องช่วยกันพี่น้องขาเราต้องช่วยกันพี่น้องขาข้อยเบิ่งคลิปเจ้าเจ้าเบิ่งคลิปข้อยจั่งซี้พี่น้องขาเจ้าข้อยกดไลก์ให้เจ้าเจ้ากดไลก์ให้ข้อยพี่น้องขานี่ล่ะจั่งใดเราจึงสิประสบประสบความสำเร็จในการเฮ็ดคลิปพี่น้องขาเราก็ต้องแบบไปนำกันพี่น้องขาเราต้องไปด้วยกันจะเฮ็ดคนเดียวก็บ่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ อย่างโจก็เพิ่งเปิดช่องมาคือกันพี่น้องขาก็เพิ่งเอ่อเปิดบ้านหลังนี้เพิ่งเปิดบ้านหลังนี้ก็น่าจะได้หนึ่งเดือนแล้วพี่น้องขาน่าจะได้หนึ่งเดือนแล้วก็เอ่อมีหลังคาเริ่มมีหลังคาห้าร้อยกว่าห้าร้อยกว่าแผ่นแล้วพี่น้องขาก็ยังขาดปูนยังขาดยังขาดปูนยังขาดเสาปูนยังขาดกระเบื้องพี่น้องขาที่สำคัญคือเอ่อขาดช่างก่อสร้างบ้านพี่น้องขานี่ล่ะก็คือเราต้องไปนำกันเด้อพี่น้องขาต้องช่วยกันต้องช่วยดันช่วยผลักดันกันไปพี่น้องขาเราจึงได้ประสบผลสำเร็จในการเฮ็ดคลิปคือกันพี่น้องขาเพราะว่าพวกเราแบบคนธรรมดาเด้อพี่น้องขาพวกเราคนธรรมดาเดินดินพี่น้องขาพวกเราบ่ได้เอ่อมีมีชื่อมีเสียงเด่นดังคือเพิ่นพี่น้องขาเราต้องแบบค่อยไปพี่น้องขาค่อยเดินไปทีละก้าวทีละก้าวพี่น้องขาเนาะโอคิดเลยว่าทุกคนก็สิประสบประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับเงินเพิ่นเพิ่นนำกันพี่น้อง <laughs> น้องโจก็หวังจั่งซั้นพี่น้องขาก็จักมื้อใดพี่น้องขา <laughs> น้องโจก็หวังคือกันว่าเอ่ออยากมีรายได้คือกันนะคือคือกับคือกับเพิ่นพี่น้องขาแต่ก็จักมื้อใด <laughs> เนาะพี่น้องขาคือก็ทำไปเรื่อยๆพี่น้องขาก็ทำไปเรื่อยๆขอแค่เรามีความอ่าขยันหมั่นเพียรสม่ำเสมอแล้วก็อดทนพี่น้องขาสักวันมันจะเป็นของเราพี่น้องจำไว้เด้อจักมื้อใด <laughs> โอ๊ยน้องโจก็ลองไลฟ์แบบแนวนอนเบิ่งพี่น้องขาลองไลฟ์แบบแนวนอนเบิ่งก็สิไลฟ์สักประมาณสิบนาทีพอพี่น้องขาถ้าไผติดเวียกติดงานก็ไปเฮ็ดเฮ็ดได้เด้อพี่น้องขาน้องโจมาลอง test ไลฟ์แบบแนวนอนเบิ่งพี่น้องขาก็เห็นพวกเอื้อยๆอ้ายหรือกูรูหลายๆคนมาพยายามลงคลิปยาวหลายๆแหน่พี่น้องขาแต่ว่าเอ่อข้อยลืมคราวซุเทื่อบบางเทื่อแบบว่าเวลาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องขาเวลาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอข้อยแบบ มักแต่ถ่ายแนวตั้งนะพี่น้องขาก็คือเอ่อถ้าคลิปยาวเนาะเพิ่นว่ามันมันต้องแบบถ่ายแนวนอนจั่งซี้พี่น้องขา เผลอได้ถ่ายแนวตั้งลงได้แต่คลิป short คลิป short ซุเทื่อพี่น้องขาคลิปยาวนางจะโอก็เลยแบบมีบ่หลายครับพี่น้องขาก็จะมาลองไลฟ์ test ในแบบแนวนอนเบิ่งพี่น้องขาเพื่อแบบเพิ่นตัดไปเป็นคลิปยาวก็สจะไลฟ์สักสิบนาทีพี่น้องขาก็จั่งใดก็นางจะโอขอฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อพี่น้องขาก็ขอให้พวกเราแบบอย่าเพิ่งเอ่อท้อถอยพี่น้องขาก็มีความอดทนมีมีความสสม่ำเสมอในการลงคลิปแหน่พี่น้องขาไผจะลงคลิปน้อยคลิปหลายก็ลงไปซุมื้อพี่น้องขาเพราะว่ามันมันบ่มีเกณฑ์ตายตัวเด้อว่าเออมื้อหนึ่งเจ้าจะลงคลิปกี่คลิปพี่น้องขาก็ขอให้แต่ว่าเรามีลงซุมื้อมีความอดทนแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรจั่งซี้พี่น้องขาน้องจะโอคิดว่าทุกคนพี่น้องขาก็สามารถสร้างรายได้ได้พี่น้องขาก็คือสิ่งที่แล้วพี่น้องขาน้องโอขอลลงลงบ้านก่อนเด้อจบรายการพี่น้องขาพ้อกันใหม่บ๊ายบายสวัสดี